สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ FC ที่อยู่ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะที่ให้การต้อนรับกับช่องกิ่งไผ่พยากรณ์นะคะขอบคุณไว้เป็นอย่างสูงค่ะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ถึง 31 ธันวาคม 2563 ค่ะเราดูดวงคนมีคู่คนไม่โสดคนที่มีปัญหาความรักอยู่นะคะ ไพ่แถวแรกค่ะไพ่7ไม้เท้า9ถ้วย2ไม้เท้า The Empress 4ถ้วยนะคะเป็นไพ่พลังงานของชาวราศีกันย์7ไม้เท้าเป็นลักษณะคนยืนอยู่หน้าประตูและถือไม้ พลังงานธาตุไฟค่ะเป็นไพ่พลังงานที่คุณเริ่มเข้มแข็ง เริ่มที่จะ กลับมาแบบอยู่กับตัวเองกลับมาทุ่มเทในเรื่องของงานมากขึ้น นะคะ แต่อาจารย์ก็มองว่าคุณยังไม่ได้ยอมแพ้ในเรื่องของความสัมพันธ์ ความรักต่อให้มันจะมีรักซ้อนรักสามเศร้าอยู่ก็ได้นะคะไพ่9ถ้วย ไพ่ Empress นะคะ2ไม้เท้านะคะอาจารย์มองว่าชาวราศีกันย์เนี่ย นะคะถ้ามีในเรื่องของรักซ้อนอยู่ถามว่าคุณเสียใจไหมสี่ถ้วยเสียใจ แต่คุณกำลังที่จะพยายามจัดการ ให้สิ่งที่มันค้างคาที่มันไม่ชัดเจนน่ะ นะคะไพ่7ไม้เท้าอ่ะต้องการความชัดเจน นะคะ2ไม้เท้าจะต้องเคลียร์และ ต้องการคุยกับเขาอ่ะคุณต้องเป็นหนึ่งเดียว Empress เท่านั้นนะคะ ส่วนฝั่งเขานะเป็นไพ่6ถ้วย The Emperor เขาอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ เขาเป็นคนค่อนข้างจะอีโก้สูงนะไพ่5ดาบเข้ามาขยาย ง้อใครไม่ค่อยเป็นอ่ะ แต่ปักนี้เขากลับมาง้อคุณนะไพ่6ถ้วย นะคะ เขากลัวว่าจะเสียคุณไปเพราะฉะนั้น6ถ้วยคือการ Return The World นะคะคือการปรับความเข้าใจหนึ่งไม้เท้าคือการมาเริ่มต้นใหม่ กลับมาใส่ใจ คุณมากขึ้นนั่นเองนะคะไพ่สรุปความสัมพันธ์เป็น5ถ้วย แน่นอนค่ะความผิดหวังอันเนี้ยมันได้จบไปแล้วนะคะไพ่สี่เหรียญเปิดหีบเงินเอากุญแจไขหีบเงินโชว์เงินคือการเปิดใจ ไพ่พระสังฆราชคือความมั่นคงต่อกันความซื่อสัตย์ต่อกันต้องเกิดขึ้น 1เหรียญเริ่มต้นกันใหม่นะคะ8ถ้วย ต่อให้จะอยู่ห่างไกลกันก็มีเกณฑ์ที่จะต้องกลับมาเริ่มต้นที่ไพ่1เหรียญ นะคะสรุปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ก็จะดีขึ้นดีขึ้นกับคนเก่านะไม่ได้แปลว่าคนใหม่นะคะ โอเคค่ะเรามาดูดวงคนโสดบ้างค่ะ คนโสดคุณได้ไพ่8ถ้วยได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ ได้ไพ่ The Empress เนี่ยคนโสดเขาเพิ่งเจอปัญหาคล้ายๆที่อาจารย์อ่านเมื่อกี้เลยเนาะ เป็นปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าอ่ะ นะคะแต่คนโสดเหมือนจบไปแล้วเนาะ5ถ้วยอ่ะ8ถ้วยได้เดินออกมาแล้วอ่ะชัมบาลานแล้วก็1ไม้ คุณกำลังจะได้เริ่มต้นรู้จักกับใครบางคนอาจจะเป็นคนทางไกลคนละจังหวัดคนละประเทศ หรือเจอกันเพราะเรื่องของงานก็ได้เจอกันเพราะโลกโซเชียลก็ได้ทำบาลานซ์นะคะเพราะฉะนั้นคนโสดจะได้ข่าวดีในปักนี้อย่างแน่นอนเจอคนที่ถูกใจนะคะไพ่หนึ่งไม้เท้าไพ่พลังงานธาตุไฟ มีภาพดอกทานตะวันอยู่2ดอกนะคะอันนี้แหละค่ะที่แปลถึง ความรักที่จะเกิดขึ้น พลังงานที่แบบมีความสุขแน่นอนน่ะไพ่ใบนี้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะ ไพ่คำแนะนำ ได้ไพ่นะคะ5ดาบ แล้วก็ได้ไพ่ The Hermit แต่ความหมายจากข้อความจะขึ้นว่า ไม่แข่งยิ่งแพ้นะคะใน5ดาบนะคะแล้ว The Hermit อยู่อย่างเหงาๆนะคะเพราะฉะนั้นไพ่จะบอกว่าในเมื่อบอกว่าไม่แข่งยิ่งแพ้ก็แปลว่าเราจะต้องเนี่ยปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงค่ะหมายเลข7ไม้เท้า เพราะฉะนั้นเราต้องลุกขึ้นมาอย่าจนมุมเหมือนไพ่ใบนี้ไม่แข่งยิ่งแพ้เพราะฉะนั้น เราต้องลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเองพัฒนาตัวเอง อย่าปล่อยให้ความเหงา มันเกาะกินหัวใจอ่ะนะคะอย่าอยู่อย่างเหงาๆเราต้องอยู่อย่างที่จะเป็นผู้ชนะนะคะ ไพ่ Romance Angel ค่ะ ไพ่ Unrequited Love นะคะ แล้วก็ Forgive and Learning ไพ่จะบอกว่านะคะ อาจจะเหมือนกับถ้าความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ there not enough attention or chemistry to keep this relationship going ถ้าความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันไม่มีพลังงานของความ เขาเรียกว่าดึงดูดไม่มีเคมีอะไรที่จะรักกันต่อไปแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องคีปมันเนาะ ให้ตัดใจก็ได้นะอาจารย์มองอะนะคะถ้ามันความสัมพันธ์หรือความรู้สึก ในใจมันไม่มีความรู้สึกในแง่ของความดึงดูดเข้าหากันนะคะ ก็จะบอกว่าในแง่ของการเดินออกมานั่นแหละ อาจารย์มองเป็นอย่างนั้นเพราะไพ่ผู้หญิงคนนี้กำลังเดินจากไปอ่ะ นะคะ ถึงแม้คนนี้จะงอนง้อแต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ นะคะมันไม่ได้ดีต่อใจเราแล้วอ่ะ นะคะเราก็ควรจะปลดปล่อยตัวเองนะคะ ให้อภัยและเรียนรู้ก็หมายถึงการ ให้อภัยตัวเองก็ได้การเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆกับความรักใหม่ๆที่จะเข้ามาก็ได้ นะคะ ไพ่จะบอกว่าให้เราเนี่ยอย่านี่แหละค่ะอย่าอยู่แบบคนพ่ายแพ้ อย่าอยู่แบบเหงาๆอย่าอยู่แบบคนพ่ายแพ้เราต้องพัฒนาตัวเองแล้วดีขึ้นได้แต่ก็อย่าไปโกรธ ใครอย่าไปอาฆาตใครแต่จงให้อภัย ซึ่งกันและกัน forgiving and learning และก็เรียนรู้ กับชีวิตใหม่ๆอันจะเกิดขึ้นนะคะอย่าไป ยึดติดกับอดีตนะคะ As you release and heal the past you experience more love in your present moment เห็นไหมคะมันจะเหมือนกับเราต้องอยู่กับปัจจุบันกับอนาคตอันที่จะเกิดขึ้นมากกว่านะคะ นี่คือคำแนะนำจากไพ่นะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับกำลังใจกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ